ดิฉันจะเทน้ำมันใส่หม้อประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเพื่อทอดปลาหมึกแห้งค่ะ Pour 3 tablespoons of cooking oil in a pot for deep fried dry squids. ทอดพอเหลืองนิดๆตักใส่ถ้วยพักไว้นะคะ Fry until a little bit brown, then remove from the pan and set aside. ต่อไปดิฉันจะคั่วเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ พอเหลืองนิดๆตักใส่ถ้วยแล้วพักไว้ค่ะ Next, I will roast cashew nut until it turn a little bit brown, then remove from the pot and set aside. ต่อไปดิฉันปอกมะม่วงเปรี้ยวเสร็จแล้วนำไปล้างให้สะอาด Next, I will peel sour mangoes. Then I will wash them. จากนั้นเอามาสับหยาบๆแล้วฝานบางพอประมาณนะคะ แล้วก็ใส่ชามพักไว้ After that, I chop coarsely, then slice, put in the bowl and set aside.
ต่อไปหั่นพริกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใส่ถ้วยพักไว้ Then I cut chilies into small pieces, put in a bowl, set aside. ต่อไปดิฉันปอกหอมและซอยบางๆ แล้วใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ I peel the onion, then cut slices, put in a bowl, set aside. ต่อไปดิฉันจะทำน้ำยำมะม่วงนะคะ Next I will make mango salad sauce. ดิฉันใส่น้ำปลาลงในถ้วยที่ใส่พริกที่หั่นไว้นะคะ I add fish sauce in the chili bowl. ตามด้วยน้ำปลาร้า ท่านใดไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ Follow with fermented fish sauce. It is optional. เติมน้ำตาลนะคะ แล้วคนให้เข้ากัน Then add sugar. Mix it well. ดิฉันเติมข้าวคั่วลงไปด้วยค่ะ I like to add roasted rice powder. ตามด้วยพริกป่น Follow with chili powder. ผสมให้เข้ากันดีนะคะ Then mix it well. ชิมให้ได้รสชาติตามต้องการนะคะ ดิฉันอยากให้มีรสหวานกว่านี้นิดนึง ดิฉันเพิ่มน้ำตาลไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ Taste as you like. I wanted to add 1 tablespoon of sugar. I want a little bit sweeter. ต่อไปดิฉันสับเมล็ดมะม่วงหิมพานต์พอหยาบๆ แล้วใส่ถ้วยพักไว้ Then I chop cashew nuts coarsely, put in a bowl, set aside. เทมะม่วงสับลงในโถผสมนะคะ I pour mangoes in the mixing bowl. ตามด้วยหอมซอยค่ะ Add slices onion.
แล้วก็ตามด้วยน้ำยำมะม่วงนะคะ Then I add the mango salad sauce. จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ Mix it well. ไปเป็นการแต่งชามค่ะ Next, I will decorate the bowl. ดิฉันโรยด้วยเมล็ดมะม่วงหิมพานต์สับหยาบๆนะคะ I add chopped cashew nut. ตามด้วยผักชีใบมนค่ะ Follow with coriander leaves. ใส่สุดท้ายเลยค่ะ ปลาหมึกทอด หักเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ The last one, deep fried squid. Break it up just a little bit. เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ Time to serve. ขอให้ทุกท่านรับทานอาหารจานนี้อย่างมีความสุขนะคะ Guten Appetit. ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ Thank you for your kind support our channel.